สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ มีความตั้งใจว่า คงจะต้อง มีรายการ ของพระศาสนจักร์สากลทุกอาทิตย์ เพื่อช่วยพี่น้องได้เข้าใจถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน ในช่วงนี้เราก็เห็นว่า พระศาสนาจักรของเรา ก็พยายามที่จะปรับปรุงตนเอง คือ เปลี่ยนแปลงบุคลากร ทั้งในกระทรวง ทั้งในทบวงกรม ทั้งในตำแหน่งต่างๆที่จำเป็น เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น เมื่อถึงเวลาก็ควรจะมีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพื่อให้พระศาสนจักรของเราดีขึ้น วันนี้อยากจะพูดถึงบทบาทของสตรี พระสันตะปาปาฟรานซิส เรียพยายามที่จะให้เราเข้าใจว่า พระเป็นเจ้าสร้างเรามา ให้มีผู้ชายและผู้หญิงเนี่ย และพระองค์ก็รักทั้งสอง รักทั้งผู้ชายรักทั้งผู้หญิง แต่บางทีในสังคมของเราก็มีการ แยกแยะว่า เป็นผู้ชายนั้นเวลาทำงานก็ต้องได้เงินเดือนมากกว่าผู้หญิง หรือผู้หญิงทำงานไปแล้วต้องได้เงินเดือนมากกว่าผู้ชายเพราะกำลังของผู้หญิงมีน้อยกว่าอย่างเช่น ในการก่อสร้างเนี่ย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้หญิงเขาก็ทำงานบางทีอาจจะมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นในพระศาสนาจักร พระสันตะปาปาจึงได้แต่งตั้งสตรีหลายท่านให้ทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินของวาติกันบ้าง เป็นหัวหน้าแผนกนั่นแผนกนี่อยู่หลายๆแผนกแต่ที่วันนี้อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่พระองค์พูดในช่วงนี้ก็คือว่า บทบาทของผู้หญิงในพระศาสนาจักรในพิธีกรรมนั้นน่ะ ก็สามารถทำได้ก็คือ ผู้หญิงสามารถที่จะ เป็นผู้อ่าน สามารถจะเป็นผู้ช่วยมิสซาได้ สามารถที่จะเล่นบทบาท ต่างๆในพระศาสนาจักรท้องถิ่น อย่างเช่น อาจจะเป็นเลขาธิการ เลขานุการของคุณพ่อเจ้าวัด อาจจะเป็นหัวหน้า ฝ่าย หรือแม้กระทั่ง อาจจะเป็นเลขาธิการของ สภาวัด หรือสภามิสซัง ทั้งนี้ก็เพราะว่า สตรีก็มีความสามารถไม่น้อยกว่าสัตบุรุษและ ไม่น้อยกว่าทางสัตบุรุษผู้ชาย การที่เราจำกัดมาในอดีต ไม่ให้ทางสตรี ได้มาช่วยมิสซาเนี่ยบางที ก็เพื่อความรอบคอบเพื่อวัฒนธรรม แต่ทุกวันนี้บางที ผู้ที่มาวัดมากกว่าก็คือผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายซะแล้วล่ะ ฉะนั้นก็สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยมิสซาได้ เป็นผู้อ่านได้ และในหลายประเทศก็อนุญาตให้แจกศีลมหาสนิทเนี่ย ถ้าผู้ชายแจกศีลมหาสนิทได้ ผู้หญิงก็แจกศีลมหาสนิทได้ ในเรื่องนี้บางทีพวกเรารู้สึก ว่า อยู่ในประเทศไทยเนี่ย บทบาทของผู้หญิงในพิธีกรรม ไม่ควรมีแต่พระศาสนาจักรสากลของเราก็บอกว่า ถ้าหาก ทางผู้ชาย เขามีบทบาทอะไรในวัดในวาได้เนี่ยทางผู้หญิงก็สามารถที่จะทำได้ ดังนั้นเราจึงเห็น ความสำคัญ และบทบาทและความเท่าเทียมของผู้หญิงว่า เขาสามารถที่จะช่วย พิธีกรรม ช่วยพระศาสนาจักรในด้านต่างๆมีคนถามว่า ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นสังฆานุกรได้ไหม พระศาสนาจักรก็ยังบอกว่าสงวนท่าทีก็คือ การเป็นสังฆานุกรนั้นปัจจุบันนี้มีสองประเภท ประเภทหนึ่งคือสังฆานุกรถาวร ที่เลือกเอาผู้ชายที่เป็นพ่อบ้านหรือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ มี วัยวุฒิคุณวุฒิ มีความศรัทธา และสามารถที่จะบวชให้เขาเป็นสังฆานุกร เพื่อจะทำหน้าที่ในการช่วยพระศาสนาจักรในด้านต่างๆรวมทั้งพิธีกรรมด้วย แต่จนถึงเวลานี้พระศาสนาจักรก็บอกว่า เนื่องจากว่าพระเยซูเจ้าได้เลือกผู้ชาย ให้เป็นอัครสาวก ดังนั้นการบวชผู้หญิงเป็นพระสงฆ์นั้นพระศาสนาจักรไม่อนุญาตเด็ดขาด และการที่จะบวชผู้หญิงเป็นสังฆานุกรนั้น ตอนนี้พระศาสนาจักรก็ยังไม่อนุมัติ ดังนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการที่พระศาสนาจักรให้ผู้ชายเท่านั้นที่เป็นพระสงฆ์ ไม่ได้ทำให้เกียรติของผู้หญิงลดน้อยลง เพราะพระเยซูเจ้าเองได้เลือกอัครสาวก12องค์นั้นเป็นผู้ชายหมด และพระศาสนาจักรก็ถือเป็นธรรมเนียมเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ พระสันตะปาปาจนปอนที่สองก็ได้ให้คำตอบแก่นักหนังสือพิมพ์ที่มาถามเรื่องนี้อยู่ พระองค์บอกว่า ในพระศาสนาจักรของเราคาทอลิกเนี่ย จะไม่มีการบวชผู้หญิงเป็นพระสงฆ์ แล้วก็ ให้ถือว่า เป็น วัฒนเป็น ธรรมประเพณีที่ปฏิบัติเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามในวันนี้ก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่า สตรีก็มีบทบาทในวัดในวาได้ สอนคำสอนก็ได้ เป็นผู้ที่ อ่านใน พิธีกรรมก็ได้ เป็นผู้ที่ เป็นเลขาธิการ ของสภาวัดก็ได้ และอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ขอให้สตรีได้ภูมิใจที่ตัวเองสามารถมีบทบาทในพระศาสนาจักรขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ